สวัสดีท่านผู้ติดตามช่องคลับมันตาสมุนไพรเพื่อนะคะ วันนี้ค่ะคลับมันตา Smart Health and Herb นะคะ ก็มีสาระดีๆมาฝากเกี่ยวกับเรื่องของโรคภูมิแพ้มาฝากทุกท่านด้วยเช่นเคยค่ะ ค่ะ อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ วันนี้เรามี 5 สัญญาณเช็คเลยค่ะ ว่าคุณมีภาวะเรื่องของภูมิแพ้อากาศหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ ถ้าหากว่าคุณมีน้ำมูกใสๆไหลอยู่ตลอดเวลาหรือช่วงเช้า หรือว่าช่วงที่มีอากาศเย็นนะคะ บางท่านเนี่ยไหลลงมาแล้วก็มีอาการเหมือนแสบจมูกด้วยนะคะ ให้ลองสังเกตได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ หลังจากที่มีน้ำมูกแล้วมีอาการไอมาด้วยหรือเปล่าคะ มีอาการไอหรือว่ามีน้ำมีเสมหะ หรือว่ามีเมือกอยู่ในภายในลำคอของเราค่ะ เช็คเป็นข้อที่ 2 ได้เลย ข้อที่ 3 อาการคัดจมูกค่ะ นอนแล้วหายใจฟุดฟัดฟุดฟัด หายใจได้ไม่เต็มที่หายใจไม่อิ่มนะคะ เนื่องจากว่าโพรงจมูกมีอาการอักเสบนั่นเองค่ะ ค่ะ ข้อ 4 ก็คือเช็คดูเลยค่ะว่ามีอาการคันจมูกหรือเปล่า บางท่านเนี่ยไม่ได้มีการสัมผัสใดๆเกี่ยวกับสารกระตุ้นหรือว่าสิ่งกระตุ้นใดๆ ไม่ได้ดมดอกไม้ไม่ได้มีขนสัตว์หรือไม่ได้มีอะไร แต่มีอาการคันจมูกค่ะ แล้วก็มีอาการจามนะคะ เช็คได้เลย และสุดท้ายถ้ามีอาการเรื่องของเลือดกำเดาไหลร่วมด้วยนะคะ เกิดจากภาวะที่เรามีอาการขยี้หรือมีการบีบที่จมูกเวลาที่เรามีอาการคันนั่นเองค่ะทำให้หลอดเลือดที่เป็นเลือดฝอยเส้นเลือดฝอยที่อยู่ในภายในจมูกของเราเนี่ยแตกหรือว่าเสียหายแล้วเกิดเป็นกำเดาไหลขึ้นมานั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ 5 ข้อลองเช็คดูแล้วนะคะ มีกี่ข้อ ถ้ามีอาการดังกล่าวแล้วไปพบแพทย์ได้เลยค่ะ ลองไปดูนะคะ ให้แพทย์เฉพาะทางเนี่ยได้วินิจฉัยดูนะคะ จะได้ป้องกันไว้ได้ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าข้อมูลตรงนี้เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ฝากนะคะ กดติดตามช่องของเรา แล้วก็ฝากแชร์ข้อมูล ฝากกดไลค์นะคะ ฝากส่งข้อมูลดีๆให้กับคนที่คุณรักได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคลับมันตานะคะ Smart Health and Herb ขออนุญาตลาไปก่อน แล้วสัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ